แดงแพรวพราว รุ่นพี่กระดูกแข็งโป๊กบ่ต้องเว้าถึงครับกระดูกกระเดี่ยวนี่ชกมาตั้งแต่พระเจ้าสามหำแล้ว แต่ว่าสภาพร่างกายคือตัวแปรครับโดนแล้วโดนแล้วเจ็บโดนถืออิหยังก็เจ็บครับ ชั่วโมงนี้ของแพรวพราวหยุดพักไป หลายเดือนเติบพึ่งกลับมาไฟแรก รุ่นน้องใช้คำตอบครับโด่งดังลูกเจ้าแม่ ไทรทองเนี่ยอ่ารุ่นน้องจังหวะฝีมือมวย ความเป็นมวยดีกว่า รูปร่างเนื้อตัวดีเลยทีเดียวรุ่นน้องมากมื้อนี้ อ่าความใหญ่โตของรุ่นน้องคือเป็นปัญหาบ่ คู่นี้เรทราคาแพรวพราวเป็นต่อเจ็ดสี่เลยคู่นี้ผม ชอบ รุ่นน้องครับชอบความใหญ่โตชอบความเป็นมวยฝีมือมวย แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ออกหนักๆรุ่นพี่โดนแล้วเจ็บครับ ก่อนสิหยุดไปนี่ก็เจ็บหนักพอสมควรกลับมาบ่เชื่อว่าร่างกายสิคือเก่า ได้แค่กระดูกครับกับหัวจิตหัวใจขอแค่รุ่นน้อง สู้ให้แน่ยืนให้ก้อนสามยกเนี่ยยืนให้ก้อนได้บังแน่นอนครับ รุ่นพี่กระดูกแข็งโป๊กแต่รุ่นน้องฝีมือมวยจัดจ้านรูปร่างใหญ่โตเอา เจ็บมือนี่ครับเจ็บแพ้วเผา ขอให้เป็นเพียงความคิดอ่า ชอบชอบก็ตามกันบ่ชอบก็สวนไปนะครับอย่าดราม่าที่หลังแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดกันครับผม